สวัสดีคุณพ่อ แล้วก็ สมาชิกกลุ่มฆราวาสแพร่ธรรมทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกครั้งในเดือนนี้นะครับปีนี้ก็จะพิเศษที่ว่าเป็นเดือนที่มีวันฉลองแม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับ ซึ่ง เป็นวันสมโภชสำคัญวันหนึ่งนะครับในพระศาสนาจักรของเรา แต่ว่า เรื่องราวนี้ครับเราที่เป็นคาทอลิกก็มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของความเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย การสอนเรื่องนี้นะครับก็จะคือการ สอนปากเปล่าแล้วก็ทางพระศาสนาจักรของเราเนี่ยไม่ค่อยให้รายละเอียดลึกมากนักว่าเรื่องราวนี้ทำไมถึงมีความเชื่อแบบนี้เพราะว่าเรื่องราวอันนี้นะครับไม่ได้มีการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ฉบับที่เป็นสารระบบหลัก นะครับที่เราใช้แต่ทำไมคาทอลิกถึงมีความเชื่อเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับเป็นความเชื่อดั้งเดิมมาตั้งแต่ยุคแรกแม้จะไม่เขียนบันทึกในพระคัมภีร์ก็ตามแล้วมีการบันทึกในทั้งในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็มีการบันทึกพาดพิงนะครับในเชิงของหนังสือ ที่เป็นหนังสือที่ไม่ได้ถูกรวมไว้ในสารระบบพระคัมภีร์และอยู่ในธรรมประเพณีธรรมประเพณีคืออะไรธรรมประเพณีก็คือเป็นธรรมเนียมนะครับซึ่งเล่าปากต่อปากแต่อาจจะไม่ได้เขียนไว้ ซึ่งทั้งธรรมประเพณีและบันทึกเหล่านี้นะครับมีอยู่ในทั้งในพระศาสนาจักรคาทอลิกแล้วก็ในพระศาสนาจักรของออร์โธดอกซ์ นะครับผมก็จะเท้าความสั้นๆนิดนึงนะครับถึงอนิกายในคริสตศาสนาจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คาทอลิกกับออร์โธดอกซ์แท้จริงแล้วมาจากรากฐานเดียวกันคือเราอยู่เป็นพระศาสนาจักรเดียวมาก่อนมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าอยู่ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะครับเพราะว่าวันหนึ่งก็เกิด500 ปีต่อมาเกิดศาสนาใหม่คือมุสลิมอิสลามก็มาตีเมืองแล้วก็แยกเราออกไปเป็นสองฝั่งนะครับพอเวลานานเข้าเนี่ยเรากลับมาคุยกันอีกทีนึงเนี่ยปรากฏว่ามีความเชื่อบางอย่างของเราที่ก็พัฒนาแตกต่างกันไปบ้างก็เลยเกิดการแยกนิกายเป็นสองนิกายขึ้นมา ดังนั้นเราถือว่าออร์โธดอกซ์เนี่ยไม่ได้แยกออกจากคาทอลิกนะครับแต่เราถือว่าเราสองคนแยกกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มีในออร์โธดอกซ์เราอนุมานได้เลยว่ามีมาตั้งแต่คริสตชนยุคแรกเริ่มแน่นอนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับทางโปรเตสแตนต์ซึ่งโปรเตสแตนต์เนี่ยแยกออกจากคาทอลิกนะครับในปีคศประมาณช่วงศตวรรษที่ 16 คือประมาณปีคศ 1500 โดยเหล่านักปฏิรูปนะครับทั้งมาร์ตินลูเทอร์สวิงลีคาลวินพระเจ้าเฮนรี่ต่างๆที่แยกนิกายออกใหม่ๆนะครับทีนี้ มีคำถามขึ้นมาครับจากบางทีทางโปรเตสแตนต์เนี่ยก็จะมาโจมตีว่า คาทอลิกเชื่อเรื่องแม่พระขึ้นสวรรค์อะไรเนี่ยไม่เห็นมีในพระคัมภีร์เลย สำหรับเขาเนี่ยเขาจะถือว่าเขาจะเอาแต่พระคัมภีร์อย่างเดียวเขาจะไม่เอาเรื่องของหนังสืออื่นที่อยู่ข้างนอกแล้วไม่เอาประวัติศาสตร์ไม่เอาอะไรเลยดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเขาก็จะอ้างว่าด้วยเรียกว่าตรรกะ การตัดสินถูกผิดว่าถ้าอะไรไม่เขียนในพระคัมภีร์แปลว่าไม่มีนะครับซึ่งการคิดแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะปลอดภัยในเชิงของเขานะครับแต่ถ้าเรามองในความเป็นจริงนะครับถ้าเราจะบอกว่า อะไรไม่เขียนในพระคัมภีร์แปลว่าไม่มีเนี่ย พระคัมภีร์ก็เขียนว่าพระเยซูอาบน้ำครั้งเดียวเองนะ แปลว่าพระองค์ก็ไม่เคยอาบน้ำอีกเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับแล้วก็น่าจะอาบหลายครั้งเนาะไม่ใช่แค่ทอนแม่น้ำจอร์แดนไปเจอยอนแล้วก็จุ่มน้ำทีเดียวใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ไม่ได้เขียนมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับเพราะว่ามันปรากฏอยู่ในหนังสืออื่นแล้วก็หลักฐานประวัติศาสตร์อื่นทีนี้ผมจะมาเล่าว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับที่เราพบร่องรอยในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของพระแม่มารีขึ้นสวรรค์และทำไมทั้งคาทอลิกแล้วก็ทั้งพระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ รูปนี้เป็นรูป แม่พระขึ้นสวรรค์ที่ อาจจะแตกต่างกับแม่พระขึ้นสวรรค์ทั่วไปที่เราเคยเห็น ถ้าเราสังเกตในมือของแม่พระนะครับจะเห็นว่าแม่พระเนี่ย ถืออะไรก็ไม่รู้อยู่อันหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นเชือกเหมือนเป็นอะไรสักอย่างเนาะแล้วมองลงมานะครับเรื่องราวนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่บันทึกไว้ในหนังสือ ที่ไม่ได้ถูกรวมไว้ในพระคัมภีร์นะครับแต่ว่าเป็นพระคัมภีร์สารบบที่อยู่นอกสารบบแล้วก็อยู่ในธรรมประเพณีของออร์โธดอกซ์คือเป็นการเล่าต่อกันมา นั่นก็คือเรื่องราวของการที่นักบุญโทมัสอัครสาวกนะครับ ได้รับผ้าคาดเอวของแม่พระ ตอนที่แม่พระกำลังขึ้นสวรรค์ ทำไมแม่บุญโทมัสถึงได้ผ้าคาดเอวของแม่พระ นะครับหย่อนมาให้เขาอย่างนี้นะครับใน ส่วนที่บันทึกไว้ในพระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์นี้นะครับได้บันทึกเรื่องราวว่า นักบุญโทมัสเนี่ย ถ้าเราจำได้ในพระคัมภีร์เราจะคุ้นกับชื่อของนักบุญโทมัสว่าเป็นโทมัสที่สงสัยหรือโทมัสผู้ไม่เชื่อเพราะว่านักบุญโทมัสเนี่ยท่านเจอพระเยซูตอนที่พระเยซูคืนชีพเนี่ยแล้วท่าน ไม่เชื่อ ขอเอานิ้วแยงแผลพระเยซูได้ไหมขอตัดจับแผลได้ไหมถึงจะเชื่อว่าเป็นจริงนะครับดังนั้นพระบุญโทมัสเนี่ยเป็นคนที่มีคุณลักษณะที่น่าสนใจมากก็คือว่า ขนาดเห็นกับตาเลยเนี่ยขอแตะขอพิสูจน์ขอให้เห็นว่าจริงนะครับพระเยซูก็เลยบอกว่าเป็นบุญของผู้ไม่เห็นแต่เชื่อนะครับบอกกับนักบุญโทมัสแบบนั้นนักบุญโทมัสก็อาจจะเหมือนมีตาบาปนิดๆว่า แหมเป็นคนที่สงสัยนะเป็นคนที่ต้องพิสูจน์นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระศาสนจักรก็ยกย่องนักบุญโทมัสขึ้นเป็นนักบุญเพราะว่าความสงสัยไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพระเจ้านะครับเพราะว่าเราก็มีความสงสัยตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วต้องการความพิสูจน์ ปรากฏว่านักบุญโทมัสไม่ได้สงสัยแค่ในเหตุการณ์นั้นครับ เมื่อพระแม่มารีนะครับ เสียชีวิตไป แล้วก็ อยู่ถูกฝังไว้ในคูหาเหมือนกันปรากฏว่านักบุญคนอื่นเนี่ยได้มาทันดูใจแม่พระกัน แต่นักบุญโทมัสเนี่ยท่านไปเทศนาไกลถึงอินเดียท่านกลับมาเนี่ยไม่ทัน ก็แม่พระ ตายไปแล้วปรากฏนักบุญโทมัสก็เช่นเคยครับไม่เชื่อไม่จริงแม่มารียังไม่ตายฉันไม่เชื่อขอไปดูที่พระคูหาหน่อยนักบุญโทมัสก็เลยขอไปดูที่คูหาจริงๆอยากเห็นศพแต่พอนักบุญโทมัสไปถึงปุ๊บอ้าวไม่มีศพตกใจ กำลังคิดว่าอุ๊ยโดนพวกสาวคนอื่นอำหรือเปล่าเนี่ยแม่ไม่น่าจะตายจริงแน่เลยปรากฏว่า แม่พระก็เอ็นดูนักบุญโทมัสนะครับเหมือนที่พระเยซูเอ็นดูเขานะครับ ก็ปรากฏว่าแม่พระก็ ประจักษ์มาแล้วก็หย่อนผ้าคาดเอวเนี่ยมาให้กับนักบุญโทมัส ทำให้นักบุญโทมัสได้เห็นแม่พระ แล้วก็ได้รับผ้าผืนนี้ผ้าคาดเอวของแม่แล้วก็เห็นแม่ลอยขึ้นสวรรค์ไปกับตาท่านเลยกลายเป็นว่าจากคนที่ขี้สงสัยท่านจึงเป็นพยานคนสำคัญที่ได้เห็นฉากของแม่พระที่ลอยขึ้นสวรรค์ด้วยตาตัวเองในขณะที่อัครสาวกคนอื่นเนี่ยนะครับเห็นตอนฝังแล้วก็ศพไม่อยู่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็วิ่งไปบอกสาวกคนอื่นๆว่าแม่พระขึ้นสวรรค์แล้วจริงๆนะครับหลังจากนั้น นะครับนักบุญโทมัสก็กลับไปประกาศความเชื่อที่อินเดียนะครับอย่างกล้าหาญและเป็นมรณสักขีในราวคศ72นะครับใกล้เมืองเซนไนในประเทศอินเดียนะครับและพระธาตุผ้าคาดเอวของแม่พระนี่ก็อยู่กับนักบุญโทมัสด้วยนะครับที่อินเดียจนกระทั่งคศ394ประมาณศตวรรษที่4นะครับ พระธาตุผ้าคาดเอวของแม่พระจึงถูกย้ายไปเก็บรักษาในโบสถ์แม่พระแห่งผ้าคาดเอวศักดิ์สิทธิ์ในซีเรียนะครับและปัจจุบันก็เป็นพระธาตุที่สำคัญชิ้นหนึ่งของพระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์นะครับ พระธาตุผ้าคาดเอวนี้นะครับยังคงอยู่ในปัจจุบันนะครับ เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วทางพระศาสนจักรออร์โธดอกซ์รัสเซียได้เชิญผ้าคาดเอวผืนนี้มาที่ประเทศไทยด้วยนะครับบางท่านอาจจะเคยได้มีโอกาสไปสัมผัสมาแล้วแต่บางท่านก็อาจจะไม่ทันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นนะครับที่ อาสนวิหารนักบุญนิโคลัสซึ่งเป็นโบสถ์ศูนย์กลางของนิกายออร์โธดอกซ์ในประเทศไทยนะครับซึ่งก็อยู่ที่กรุงเทพนี่เองนะครับอันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปมาแล้วนะครับเขาก็เชิญกล่องเนี้ยเป็นกล่องที่ใส่ผ้าคาดเอวของแม่พระผ้าคาดเอวของแม่พระเนี่ยทำด้วยหนังอูฐนะครับ แล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างดีในกล่องนี้นะครับเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ นะครับซึ่ง ออร์โธดอกซ์รักษาไว้ที่เห็นว่าเป็นคลื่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 นเนี่ยคือเป็นโลหะ2ชิ้นประกบเพื่อรักษาผ้า นะครับอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็จะมีรูปแม่พระถือผ้าคาดเอวของแม่พระนะครับเราจะเห็นว่าเรื่องนี้ในคาทอลิกและออร์โธดอกซ์มีความเชื่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเชื่อที่สืบทอดมาตั้งแต่แรกไม่ใช่เรื่องแต่งใหม่นะครับไม่ใช่ว่าเอานี้อาจจะถูกบางคนเขาโจมตีว่าเป็นเรื่องโอ้ยพระสันตะปาปาแต่งใหม่ไม่จริงนะครับไม่ได้แต่งใหม่พระสันตะปาปาไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะว่าทางออร์โธดอกซ์เขาไม่ได้นบนอบอะไรกับพระสันตะปาปาของเรานะครับแต่เขามีเรื่องนี้เหมือนเราก็แปลว่ามันมีมาตั้งแต่แรกซึ่งผมก็จะเล่าต่อไปว่ามันมีแต่แรกขนาดไหนนะครับ ในวันนั้นก็มีการถ่ายทำนะครับถ่ายทอดด้วยนะครับเพราะว่าสมเด็จพระเทพก็เสด็จมา ด้วยเหมือนกันนะครับ มารับพรจากผ้าผืนนี้ รับพรจากพระเจ้าผ่านการ ผ้าผืนนี้นะครับที่มาอัญเชิญมาที่เมืองไทยนะครับ เรื่องต่อมา อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้มีแค่ความเชื่อนะครับแต่ว่าเรามีเอกสารหลักฐานต่างๆที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนอกเหนือจากคัมภีร์นอกสารระบบของทางฝั่งออร์โธดอกซ์นะครับ เรายังมีการบันทึกของประวัติศาสตร์ในพระศาสนาจักรโดยนักบุญยุคแรกๆหลายๆท่านนะครับ ใน ตั้งแต่ในยุคแรกนะครับในธรรมประเพณีอีกเหมือนกัน เราเชื่อว่าพระเยซู ถูกตรึงกางเขนและสิ้นพระชนม์ตอนอายุ33ปีซึ่งในพระคัมภีร์ไม่เคยระบุวันเวลานะครับว่าพระองค์เกิดวันเดือนอะไรกันแน่อย่างการฉลองคริสต์มาสเนี่ยเราก็ใช้วิธีการอนุมานเอาจาก เหตุการณ์ต่างๆแล้วว่าน่าจะเป็นเดือนนี้อย่างนี้นะฮะ ในวันสิ้นพระชนม์เดือนในปีที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นปีอะไรในพระคัมภีร์เราก็อาศัยนักประวัติศาสตร์ในการตีว่าน่าจะ33ปีเช่นเดียวกัน ในส่วนของเรื่องราวของแม่พระนะครับ ที่เสด็จขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเนี่ยไม่ได้เขียนในพระคัมภีร์แต่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือนอกสารระบบคือ De Obitus Es Domini ซึ่งระบุว่าเขียนโดยนักบุญยอนนะครับนี่คือเมื่อกี้คือชื่อหนังสือนะครับแต่เราไม่ต้องไปจำมันก็ได้ครับนะครับจำไปก็ไม่ออกข้อสอบวิชาคำสอนนะครับ เอาแค่ว่านักบุญยอนเอาเป็นว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยนักบุญยอนประมาณนั้นนะครับ แต่หนังสือดังกล่าวก็ยังไม่ระบุวันเวลาอยู่ดีนะครับเขียนแค่เรื่องราวของประวัติแม่พระนะครับแต่วันเวลาเนี่ยถูกพบในหนังสือประวัติศาสตร์สำคัญในแถบตะวันออกกลางคือ The Chronicle of Eusebius นะครับ Eusebius เนี่ยก็คือผู้บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้นะครับ ซึ่งเขียนในคศ 225 ก็คือหลังจากยุคพระเยซูประมาณ200 ปีนะครับท่านก็ได้บันทึกสิ่งที่คนเนี่ยเล่าต่อๆกันนะครับหรือว่าจดจำกันมาได้เนี่ยนะครับโดยระบุว่าแม่พระเสด็จขึ้นสวรรค์ในคริสตศักราช 48 คริสตศักราช 48 นะครับนอกจากนี้ข้อเขียนของนักบุญเคแมนแห่งอเล็กซานเดรียซึ่งอยู่ มีชีวิตอยู่ในคริสตศักราช 215 นะครับก็อยู่ในยุคแรกๆกันหมดเลยแล้วก็นักบุญอพอลโลนีอุสซึ่งอยู่ในศตวรรษคศ186 นะครับก็เป็นยุคแรกๆเหมือนกันนะครับระบุว่าหลังจากเหล่าอัครสาวกรับบัญชาสุดท้ายจากพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่พระองค์ขึ้นสวรรค์และบอกว่าจงไปเทศนาประกาศและล้างบาปในนามพระบิดาพระบุตรพระจิตเนี่ยตอนก่อนพระองค์ขึ้นสวรรค์นะครับ อัครสาวกเนี่ยได้ออกไปเทศนาประกาศพระวาจาประมาณ12ปีหลังจากนั้นพระแม่มารีพระมารดาของพระองค์จึงถูกยกขึ้นสวรรค์ นี่คือบันทึกของนักบุญสองท่านนี้ว่าแบบนี้ประมาณ12ปีจึงนั้นเมื่อเทียบเคียงจากเงื่อนไขเวลานะครับ เมื่อคาดคะเนว่า แม่พระได้รับสารจากทูตสวรรค์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยแม่พระเพิ่งจะอายุ13หรือ14ปีเพราะว่าเป็นวัยแต่งงาน ของคนในยุคนั้นเป็นปกติสมัยนี้อาจจะรู้สึกว่าเด็กเด็กจังเลยแต่สมัยนั้นเป็นปกตินะครับที่เขาจะแต่งงานกันตั้งแต่เด็กมีคู่หมั้นตั้งแต่อายุเท่านี้แหละนะครับดังนั้นถ้าตีว่าอีกประมาณ33ปีนะครับ ก็ ที่พระเยซูทรงถูกตรึงกางเขน นะครับตอนพระเยซูถูกตรึงกางเขนแม่พระก็น่าจะมีอายุราว47ปี48ปีประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อบวกอีก12ปีเมื่อที่เราอัครสาวกเทศนาแล้วกลับมาแม่พระขึ้นสวรรค์เนี่ยจะมีอายุประมาณ 59-60 นะครับตอนขึ้นสวรรค์นะครับเรา การที่เราทราบประวัติส่วนนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าแม่พระใช้เวลากับเหล่าอัครสาวกที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากพระเยซูเนี่ย ประมาณ12ปีซึ่งเป็นเวลาที่ไม่น้อยถ้าเทียบแล้วเนี่ยพระเยซูอยู่กับพวกเขาแค่3ปีแต่แม่พระอยู่ต่ออีก12ปีนะครับโดยเฉพาะนักบุญยอห์นอัครสาวกที่บันทึกประวัติศาสตร์เรื่องประวัติของแม่พระแล้วก็เขียนพระวิวรณ์ที่เป็นบทอ่านวันนี้นะครับสตรีผู้มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์นะครับมีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าเนี่ย แม่พระอยู่กับนักบุญยอห์นต้อง12ปีเนี่ยนะครับ เปรียบเหมือนแม่แท้ๆของตัวเองนะครับก็ ทำให้เรารู้ว่า แม่พระนะครับก็จะมีอิทธิพลนะครับต่อเราอัครสาวกมากแค่ไหนนะครับแม่พระจะได้เล่าในเรื่องต่างๆเนี่ยที่ อยู่ก่อนสมัยของพระเยซูให้เราอัครสาวกฟังได้มากขนาดไหนนะครับในพระคัมภีร์ทั้งของโดยเฉพาะของนักบุญลูกาที่มักจะเขียนถึงแม่พระในเรื่องของการประจักษ์ไม่ใช่การประจักษ์เรื่องตั้งแต่ตอนที่แม่พระรับสารนะครับซึ่งรับสารการประสูติของพระเยซูซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่แม่พระรู้อยู่คนเดียว นะครับคนอื่นเนี่ยเกิดไม่ทันแน่นอนแต่ทำไมพวกเขาถึงเขียนได้ก็เพราะว่าแม่พระยังอยู่แล้วก็เล่าสิ่งเหล่านี้ให้พวกเขาฟังนั่นเองนะครับดังนั้นประวัติศาสตร์ต่างๆรวมทั้งหลักฐานมีผ้าคาดเอวของแม่มีอะไรบางอย่างยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือเราไม่มีร่างของแม่พระ พระธาตุนักบุญทุกคน มีอยู่ในพระศาสนาจักรหมด ไม่ว่าจะเป็นนักบุญเปโตรเปาโลยอนยากอบอัครสาวกฟิลิปทุกคนมีหมดเลยนะครับ รวมแม้แต่นักบุญโทมัสที่ตายที่อินเดียก็มีพระธาตุเป็นศพ มีแค่2คนในประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์ที่ไม่มีพระธาตุเป็นศพคือ1พระเยซูผู้เสด็จขึ้นสวรรค์ นะครับ2คือพระแม่มารีผู้ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เราไม่มีศพ2คนนี้ ไม่มีการพบศพใดๆแต่มีแต่สิ่งอื่นๆที่อยู่แวดล้อมนะครับเช่นพระเยซูมีพระธาตุกางเขนที่ตรึงพระองค์เหลือไว้ใช่ไหมครับ กระจายอยู่ตามพระศาสนาจักรต่างๆทั้งออร์โธดอกซ์ทั้งคาทอลิกเลยนะครับส่วนพระแม่มารีก็ได้มีผ้าคาดเอว อันหนึ่งซึ่งพระศาสนาออร์โธดอกซ์เก็บไว้ส่วนคาทอลิกเราเนี่ยมีเก็บไว้เหมือนกันนะครับมีพระธาตุผ้าคลุมผมของแม่พระ นะครับเก็บไว้เหมือนกันก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าคนเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริงนะครับแล้วก็สิ่งที่คริสตชนยุคแรกเก็บรักษาไว้ก็เพื่อเป็นหลักฐานไม่ได้เอามาไว้เพื่อกราบไหว้แต่ว่าเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริง และพระธาตุเหล่านี้บางครั้งก็แสดงเกิดเหตุอัศจรรย์บางอย่างเป็นการยืนยันจากสวงสวรรค์ว่าของเหล่านี้เป็นของใช้นะครับประจำตัวของบุคคลนั้นๆทำให้คริสตชนยุคแรกเนี่ย เกิดความเชื่อความศรัทธานะครับเพราะว่าเราก็อย่าลืมว่าทุกสมัยก่อนไม่เหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมครับเรามีคลิปวิดีโอ มีกล้องมีมือถือมีกล้องถ่ายรูปเราอยากรู้ว่าคนนี้มีตัวตนจริงไหมแล้วก็ดูคลิปดูรูปแต่คนสมัยก่อนไม่มีครับก็มีแต่เรื่องพูดปากเปล่าเล่ากับเขียนในหนังสือนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นความยากลำบากของพวกเขาที่จะต้องรักษาความเชื่อว่าคนพวกนี้พระเยซูมีจริงแม่พระมีตัวตนจริงไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับก็อาจจะต้องอาศัยหลักฐาน ประวัติศาสตร์อื่นๆเช่นสิ่งที่มีรักษาไว้ถึงทุกวันนี้เช่นผ้าคาดเอวของแม่พระอันนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง แม้ว่าบางคนจะมองว่านี่เป็นแค่ข้อความเชื่อแต่สำหรับคริสตชนยุคแรกว่านี่คือข้อความที่เป็นจริงนะครับแม้จะไม่เขียนในพระคัมภีร์ก็ตามว่าแม่พระได้ขึ้นสวรรค์จริงนะครับและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราถึงสมโภชวันนี้นะครับเพราะว่าเราเชื่อเรื่องนี้กันมาตั้งแต่แรกไม่ใช่เรื่องแต่งใหม่แต่อย่างใดครับ ก็ขอวันนี้นะครับในฐานะที่แม่พระได้ขึ้นสวรรค์นะครับก็ขอให้พระช่วยวิงวอนเพื่อเราในทุกๆสิ่งที่เราวอนขอต่อพระเจ้าแล้วก็ให้เราอาศัยความเชื่อของแม่พระนะครับเป็นแบบอย่างในความเชื่อของเรานะครับที่ซื่อสัตย์แล้วก็ สุภาพถ่อมตนได้รับการยกเกียรติอย่างสูง ในท้ายที่สุดนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ